หน่วยวันชาติของเด็กๆห้องสีแดง โรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามค่ะ สำหรับวันชาติของประเทศไทย จะตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วก็ยังเป็นวันพระบรมราชสมภพของรัชกาลที่ 9 อีกด้วยนะคะ วันชาติก็ยังตรงกับวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ถือเป็นวันพ่อแห่งชาติ เนื่องจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเปรียบเสมือนพ่อของชาวไทยทุกคน ที่ชาวไทยให้ความเคารพรักและนับถือพระองค์ท่านค่ะ ความสำคัญของวันชาติและวันพ่อ เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อ ได้มอบความรักความกตัญญูกับคุณพ่อนะคะ และยังให้คนในชาติตระหนักถึงความสำคัญของชาติ และรักความเป็นชาติไทยของเราค่ะ สำหรับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้แก่ โครงการแกล้งดิน เป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 แก้ปัญหาเกี่ยวกับดินเปรี้ยว โดยมีการขังน้ำไว้ในพื้นที่ จนกระทั่งเกิดปฏิกิริยาเคมี ทำให้ดินเปรี้ยวจัดจนถึงที่สุด แล้วจึงมีการระบายน้ำออก ฟื้นฟูด้วยปูนขาว จนกระทั่งดินเปรี้ยวในอดีตกลับมาสามารถปลูกในปัจจุบันได้แล้วค่ะ สำหรับโครงการปลูกหญ้าแฝก พระองค์ มีการให้ปลูกหญ้าแฝกรอบสระเพื่อป้องกันอ่างเก็บน้ำมีให้ตื้นเขิน อันเนื่องจากการพังทลายของดินนะคะ ต่อไปเป็นโครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน และโครงการมูลนิธิอนันทมหิดล ซึ่งช่วยเหลือประชาชนชาวไทย โดยการจัดเจ้าหน้าที่พยาบาล เพื่อตรวจรักษาในถิ่นทุรกันดารโดยไม่คิดมูลค่า และในส่วนของมูลนิธิอนันทมหิดล ซึ่งจัดตั้งเพื่อส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาและบัณฑิตชาวไทย ที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการในสาขาต่างๆ ได้โอกาสไปศึกษาเพิ่มเติมณต่างประเทศ เพื่อให้เป็นบุคคลชั้นนำของประเทศในสาขาวิชานั้นๆ แล้วนำความรู้มารับใช้ประเทศชาติต่อไปค่ะ ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เด็กๆต้องแสดงความรักต่อคุณพ่อคุณแม่ โดยการเชื่อฟัง เป็นเด็กดี และเชื่อฟังคุณครู เวลาที่คุณครูสอน ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานต่างๆ ที่คุณครูมอบหมายให้เด็กๆทำ หรือเป็นการบ้านที่คุณครูให้เด็กๆทำ และช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่เวลาที่อยู่บ้านนะคะ นอกจากนี้เด็กๆต้องรู้จักดูแลเอาใจใส่คุณพ่อคุณแม่ ช่วยแบ่งเบาภาระงานของท่านนะคะ และที่สำคัญเด็กๆต้องตั้งใจเรียน สร้างความภาคภูมิใจ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นอกชื่นใจ และภูมิใจในตัวหนูด้วยนะ วิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน เด็กๆต้องทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ ไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดหรือนอกถังขยะนะคะ จะทำให้บริเวณโรงเรียนและบ้านของเราสกปรกและไม่น่าอยู่ค่ะ เรามาดูถังขยะแต่ละสีดูนะคะ ว่าเราต้องแยกขยะสีอะไร อันที่หนึ่ง ถังสีฟ้า เป็นขยะทั่วไปนะคะ อันได้แก่ หลอดพลาสติก ภาชนะเปื้อนอาหาร โฟม กระดาษชำระ ย่อยสลายไม่ได้แต่ไม่เป็นพิษค่ะ มาดูถังที่สอง ถังสีเขียว ขยะเปียก เป็นขยะอินทรีย์นะคะ พวกเศษผักผลไม้ เศษอาหาร เศษที่สามารถย่อยสลายได้เร็ว และนำไปทำเป็นปุ๋ย หรือน้ำชีวภาพได้ค่ะ ต่อไปเป็นถังสีเหลือง ขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ อย่างเช่น ขวดพลาสติก แก้ว กระดาษ กระป๋อง ซึ่งสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ และอันสุดท้าย ขยะอันตราย อันนี้เด็กๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ และให้ผู้ปกครองเป็นคนทิ้งขยะนี้จะดีกว่านะ เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ กระป๋องยาฆ่าแมลง ควรแยกเพื่อนำไปกำจัดให้ถูกวิธี ไม่ให้สารตกค้างลงพื้นดินและแม่น้ำ ทำลายแม่น้ำและพื้นดินของเรานะคะ เพียงแค่เด็กๆเป็นเด็กดี แยกขยะให้ถูกตามถังสีต่างๆ ทำให้ดีต่อเราและดีต่อโลกของเรา ให้โลกของเราน่าอยู่ ไม่สกปรก ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ